สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ครับส่วนคลิปนี้ก็จะอยู่ในเกม FIFA นะครับหรือว่าตอนนี้ FIFA เขาได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับเป็น EAFC นะครับ EAFC ออนไลน์ครับผมโดยในวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับ เปิดการ์ดบวก8ตอนนี้ผมในทีมผมอ่ะมันมีการ์ดบวก8นะครับในเกม EA ฟุตบอลนะครับ EAFC ออนไลน์ ตอนนี้ยังพูดติดๆขัดๆเรื่องชื่ออยู่นะเพราะว่าแต่ก่อนมันชื่อฟีฟ่า แต่ว่าคราวนี้คือเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะทั้งฟีฟ่าภาคหลักที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็น EAFC ในภาค 24 ส่วนในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม EAFC ออนไลน์ครับผมหรือว่า FIFA Online 4 นั่นแหละนะคือตอนนี้ FIFA Online 4 นะครับผมจะมาเปิดการ์ดนะครับโดยในทีมของผมตอนนี้นะ มันก็จะมี การ์ดบวก8ที่ได้มาจากกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไล่เช็คดูให้นะนี่ตอนนี้ผมมีนะที่มันเป็นการ์ดตอนนี้นะ ผมจะต้องเป็นแพ็คนักเตะถูกไหมนี่ เดี๋ยวเราก็จะเรียงจาก มากไปน้อย น้อยไปมาก เก่าไปใหม่ไม่เอาอันนี้ใหม่ผมมีบวก5นะผมจะมาเปิดการ์ดเอา มีบวก5เยอะบวก6บวก3บวก6ครับผม บวก3ที่เน้นๆจะมีบวก8แต่ว่าเดี๋ยวบวก8เอาไว้ทีหลัง ขอเอาเป็นการ์ดเล็กสุดก่อนก็คือบวก1นะบวก1เดี๋ยวผมเปิดเป็นก้อนไปเลย ก็จะมี multi-class นะครับลุ้นหลายปีเลยนะครับ แล้วก็จะมี1 2 3 1 2 3 3ใบ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันจริงๆมันไม่ค่อยได้อะไรนะไอ้การ์ดใบเดียวเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีบวก มันก็จะตัวไม่เก่งแล้วมาลุ้นกัน โอ้ได้เควินเดอะบอยครับผม เควินเดอะบอยใน BLS หรือว่าโยโร Royal Hero เนี่ย ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะก็ประมาณ 10M ก็ไม่แพงครับผม ก็มันเป็นการเคลียร์ผมก็จะเคลียร์ตัวไป ต่อไปบวก5นะเดี๋ยวบวก3ผมก็จะเปิดครั้งเดียวเลยบวก3เนี่ยผมก็ไล่เปิดจะมี ของ multi-class นะครับบวก3 98 overall 98บวก3ชิ้น มีบวก3 overall 98บวกแชมเปี้ยนลีก1ชิ้นนะครับ จะมี22 New Gen ด้วยก็มา แล้วก็จะมี multi-class บวก3 overall 100บวก ครับมาก็1 2ไปเลย ลุ้นกัน ตัวนี้โอ้มันก็ไม่มีอะไรนะตอนนี้ก็คริสเตียโรเมโร 58M นะครับก็ ไม่เท่าไหร่ ถือว่าไม่แพงเพราะว่ามันไม่ใช่การ์ดดีมาเลยต่อไปบวก5บวก6บวก8เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดทีละใบนะ ผมเรียงตามขอเป็นบวก5ก่อนตอนนี้97 OR 97บวกบวก5นะครับ multi-class เนี่ยเอาตัวนี้ก่อน2ชิ้นเนี่ยผมเปิดทีละใบดีกว่าอ่ะใบแรกลุ้น บล็อกไหม มาอุโมงค์มาโอ้ไม่มีลุ้นอะไรนะครับจิจิคากวะนะครับ 144M ก็ไม่เยอะนะบวก5ต่อไป ไปที่2เปิด ก็จะไม่วอครับโรรองบองบวก4นะครับ 60M ก็ไม่แพง ตัวต่อไปก็เป็น 94 บวก multi-class นะครับลุ้นตัว B2B ด้วย BTB นะครับ ตัว BTB นี่แพง แต่มันก็เป็น overall 94 บวกนะ1ใบ ไป วอล์กไหมอ้าวอุโมงค์มาครับ ก็ไม่ได้ตัวอะไร อันนี้นี่ วาสลิกเลย 115M นะครับ ไม่ได้ตัวดี ตัวต่อไปก็จะเป็น ผมต้องเลือก 95 overall 95 บวกนะครับ multi-class ลุ้น E 21 MC แล้วก็ EBS ไปเลย แหมขอตัวดีๆหน่อยเถอะบาโลเตลลี่นะครับผม 43M ไม่แพง ตัวต่อมา 98 overall ลุ้นบวก 5 ไป เจอราร์ดโมเรโน่ 45M ไม่แพงอีกแล้วนะ 45M ต่อไปบวก 5 เนี่ยเหลือใบเดียวแล้วนะครับ multi-class บวก 5 ลุ้น overall 103 นะ บวก 3 ทั้งหมดบวก 5 นะครับ ไป อุโมงค์มาแล้ว โอ้โหแต่มันก็มาแค่อุโมงค์นะครับผม โอ้ เอาจริงๆ นักเตะเดนมาร์กแบ็กซ้ายอ่านชื่อไม่ออก 319M นะครับ ก็ได้ตัวไม่แพงอีกแล้วนะ ต่อไปบวก 6 เหลือ 3 เหลือ 3 ใบ แล้วก็จะมาลุ้นบวก 8 กัน บวก 6 เอา overall 90 multi-class ก่อนนะครับ ไปเลย ไม่ได้ลุ้นอีกแล้วนะ โอ้โห เควินปิ้นบัวติง 186M นะ ตายตายตาย ต่อไปเอา 95 บวกลุ้น BTB เอ้า มีนักเตะ ค้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ก่อน เคลียร์นักเตะก่อน นะ เคลียร์นักเตะออกไป โทมัสมุลเลอร์ขายครับผม โทมัสมุลเลอร์ผมต้องขาย มาฮอมาฮอมาอะไรเนี่ยขายเควินบัวเต็งขาย ก็คากาวะขาย วาสลิกขายโอเค ไปขายได้ตังค์มา600 400M โอ้โห เหลืออีก3ครั้งที่เราจะต้องลุ้นกันเอาตัว95บวกก่อนนะ ลุ้นตัวบวก3ถึงบวก6นะครับไป โอ้โหเดียมันตินะครับไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรเลย 30M ครับ บวก3ตัวต่อมาเป็น multi-class นะครับมีลุ้น FUT Captain ด้วยครับ FUT Captain นะครับหรือว่า กัปตันนั่นแหละนะ96 overall ไป ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรนะพาเวลเนตเวด พาเวลเนตเวดบวก5ครับผม ไม่ได้ลุ้นเลย เอาใบสุดท้ายของเราเลยครับในวันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ลุ้นอยู่นะ มันจะเป็นตัว EBS นะครับบวก8แล้วก็ Overall ที่จะได้เนี่ย102บวกนะ102 up นะต้องเป็นการ์ดการันตีบวก8นะครับ เราก็จะเปิดกันเลยมา มันต้องบล็อกอยู่แล้วนะตัวบวก8แล้วก็มาแล้ว เดนมาร์ก CAM ใครครับ เดนมาร์กโอ้ไบอันเราดูเอ้ย 90,000 90,000นะครับ 90,000 M โอ้โหสุดยอดสุดยอด ก็จะเป็นตัวไมเคิลลาวดูฟนะครับ European Best Star บวก8นะครับ CAM 117นะครับค่าพลัง 94,900M แต่เราเอาไปขาย ผมจะต้องดูก่อนนะว่าจะเอาไปขายได้หรือเปล่าเพราะผมเป็นทีมผมมัน full แมนยูนะครับมันเอาไปใช้ก็ บวกไม่เยอะนะครับสำหรับค่าพลังตัวนี้สำหรับ ไบอันรารูปนะครับตัวนี้ไบอันรารูป เป็นกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กครับผมไม่มีในตลาดเลยนะ 94,900M นะครับผมหมูได้ตังค์ทำทีมแล้วนะ 94,000 นะ ก็ต้องอย่างนี้สิ ตั้งขายเลย หรือเอาไปลองเล่นไหมสักเกมไหม เราไปลองเล่นสักเกมดีกว่านะแต่ผมเอาไปลองเล่นไมเคิลรารูป ขออนุญาตเอาตัวใส่ก่อน โอ้แต่ว่ามันนะ ผมว่าน่าจะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้านะคลิปหน้าอาจจะมีคลิปหน้าเป็นตัว รีวิวไมเคิลราดูปไอ้ไบอันราดูปนะพูดผิดนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้นะครับเป็นการเปิดการ์ดสนุกๆของเรานะ ก็ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ToNCe นะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วไป